นี่คือปลาส้มชัยบุรีเป็นของขึ้นชื่อของตำบลชัยบุรี พวกเราจึงอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ปลาส้มชัยบุรีที่เป็นของขึ้นชื่ออยู่แล้วในรูปแบบของน้ำพริกเพิ่มเครื่องสมุนไพรบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน อีกทั้งยังส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคม อย่างแรกเลยก็คือใบมะกรูด แล้วก็ยังมีพริกแห้งเพิ่มความเผ็ดพวกเราต้องเจียวเพื่อให้มันกรอบเวลาที่เรานำไปบรรจุอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้เก็บได้นานขึ้นอย่างเงี้ย
เราจะมาคั่วปลากันเลยค่ะ
เราก็จะใส่น้ำมันเข้าไปพอนิดนึงพอให้กระทะไม่ไหม้ตอนที่นานที่สุดค่ะคือการคั่วจนว่าปลาแห้งแต่ว่าในสูตรที่เราพัฒนาแล้วก็จะใช้เป็นอบลมร้อนจะเร็วกว่า ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นเกลือ ผงปรุงรสรสหมูหอมเจียวค่ะพริกแห้งเป็นใบมะกรูดเจียว และขั้นตอนต่อไปคือการคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากการปรุงรสชาติแล้วก็คลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรแล้วในลำดับต่อไปเราก็จะนำไปคั่วให้แห้ง หลังจากแห้งแล้วเราก็จะนำไปอบต่อในเครื่องอบลมร้อนในเวลา 10-15 นาทีใช้ไฟ 200 องศา